ามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเพาะพันธุ์ปัญญาโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
การศึกษาไม่ใช่จำความรู้ในอดีต แต่พัฒนาปัญญาจากการคิดเชื่อมโยงความรู้ เข้าสู่ประสบการณ์ปฏิบัติ ครูต้องจัดกระบวนการให้นักเรียนปฏิบัติ แล้วกระตุ้นให้ดึงความรู้ที่จำมาสร้างปัญญาใหม่แก่ตนเอง รวมทั้งได้ทักษะการเรียนรู้ ทักษะชีวิต ในท่ามกลางสังคมที่ซับซ้อนในศตวรรษใหม่ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุธีระประเสริฐสรร หัวหน้าโครงการเพาะพันธุ์ปัญญา
ในท่ามกลางสื่อโซเชียลออนไลน์หลากหลายรูปแบบในปัจจุบัน ยุคที่เด็กและเยาวชนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หันเหความสนใจแทบทั้งหมดของตนไปสู่โลกแห่งความเสมือนจริง เกมออนไลน์ การพนัน สื่อด้านลบต่างๆ เป็นจำนวนมาก สามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย สถานการณ์ดังกล่าวนำมาซึ่งปัญหามากมายต่อเยาวชน ที่ยังด้อยต่อการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริง และเป็นปัญหาสังคมตามมาทั้งอาชญากรรม การล่วงละเมิดสิทธิ์ต่างๆ รวมไปถึงปัญหาครอบครัวอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งนับวัน ปัญหาเหล่านี้ยิ่งมีลักษณะที่รุนแรง และยากต่อการแก้ไขมากขึ้นทุกวัน เมื่อเด็กและเยาวชนกลายเป็นทั้งเหยื่อและผู้ก่ออาชญากรรมอย่างที่เห็นกันอยู่ในทุกวันนี้ กล้าพันธุ์แห่งปัญญาจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการบ่มเพาะและบูรณาการครั้งใหญ่เพื่อเยียวยาสังคม และสร้างรากฐานอุดมปัญญาให้เกิดขึ้นจริงได้อย่างทันท่วงที โครงการเพาะพันธุ์ปัญญาจึงหว่านกล้าเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาให้กับครูและเด็กนักเรียนตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา โดยแทรกการเรียนการสอนแบบเฉพาะกิจขึ้นผ่านโครงงานฐานวิจัยในรูปแบบของเพาะพันธุ์ปัญญา ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้ครูและเด็กในศตวรรษใหม่ได้คิดวิเคราะห์และตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยตนเอง อันจะนำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาแบบอย่างรากลึกให้กับสังคม และส่งต่อกล้าพันธุ์แห่งปัญญาให้เติบโตอย่างมีคุณค่า พร้อมเผชิญและแก้ไขปัญหาชีวิตของตนเองต่อไปในอนาคต
สวัสดีครับพบกับรายการแทนคุณแผ่นดินตอนพิเศษเพาะพันธุ์ปัญญา รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสถึงการบ่มเพาะทางความคิดของครูและเยาวชนเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน วันนี้ผมมีเรื่องราวของน้องๆกลุ่มหนึ่งที่พวกเขาเห็นความสำคัญของสิ่งที่มีอยู่รอบตัวในชุมชน ถึงแม้ว่าสิ่งนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับต้นๆของชุมชนของพวกเขาแต่นั่นแหละครับกลับเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขานำมาศึกษาจนสร้างให้เกิดมูลค่าขึ้นมาได้อันเป็นที่มาของโครงงานการจัดการปาล์มน้ำมันของน้องๆจากโรงเรียนไพรบึงวิทยาคมจังหวัดศรีสะเกษครับ
เมื่อครูที่ปรึกษาจากโรงเรียนไพรบึงวิทยาคม อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษตัดสินใจนำเด็กนักเรียนเข้าสู่โครงการเพาะพันธุ์ปัญญา โดยการทำโครงงานฐานวิจัย ปลูกปาล์มน้ำมันขึ้น จากความสนใจของเด็กนักเรียนที่พยายามจะผลักดันนำปาล์มน้ำมัน อันเป็นพืชเศรษฐกิจชุมชนของชาวภาคใต้ ให้ขยายฐานมาสู่จังหวัดศรีสะเกษที่มีผืนดิน เหมาะแก่การเพาะปลูกปาล์มชนิดนี้ด้วยเช่นกัน ลานดินขนาด ยี่สิบ ไร่ ในบริเวณรั้วโรงเรียนไพรบึงวิทยาคมได้ถูกปรับภูมิทัศน์ขึ้นมาใหม่ ให้เป็นสวนปาล์มน้ำมันขนาดย่อมๆ โดยมีผู้อำนวยการของโรงเรียน ได้ส่งเสริมให้มีการปลูกปาล์มในพื้นที่ มาก่อนหน้านี้ราว ห้า ปีที่ผ่านมา เมื่อความสนใจของเด็กๆและครูที่ปรึกษาในโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาเริ่มต้นขึ้น ต้นปาล์มเหล่านี้จึงกำลังจะกลายมาเป็นแหล่งเรียนรู้ และสถานที่ในการทำวิจัยสำหรับกล้าพันธุ์ต้นใหม่ ณ โรงเรียนไพรบึงวิทยาคม แห่งนี้นั่นเอง
ถ้าพูดถึงโครงการปาล์มน้ำมันนะครับ จริงๆแล้วครูไม่ได้เลือกเองนะครับ เป็นเด็กที่เลือกนะครับ จริงๆแล้วให้เด็กไปศึกษาหลายสถานที่มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ภายนอก นะครับ ภายนอกคือบ้านสวายซึ่งตรงจุดนี้มีการปลูกผักนะครับ มีการเลี้ยงปลาซึ่งเป็นสิ่งที่ถ้าดูแล้วจะหลากหลายกว่าที่อยู่ในเขตโรงเรียนนะครับ แต่หลังจากที่เด็กได้รีวิวนะครับ ได้เข้าไปดูในเขตบริเวณโรงเรียน นะครับ ก็พบว่าเด็กบอกว่าสนใจปาล์มเนื่องจากว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของทางภาคใต้ แต่เราสามารถนำมาปลูกได้ และเด็กก็อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นปาล์มให้ลึกซึ้ง เพื่อสามารถนำไปสู่ชุมชน หรืออาจจะเป็นการ แนวทางที่ ในเขตศรีสะเกษสามารถเอาไปปลูกนะครับ ปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจ ซึ่งซึ่งศรีสะเกษนี่มีจุดเด่นก็คือสามารถปลูกพืชได้เกือบทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงาะลำไยลองกอง พวกนี้เราปลูกทุเรียนก็ถือว่าดังที่สุด ตอนนี้ก็คือดังอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยว่าหรือถ้าเราเอาสวนนี้ถ้าเด็กเลือกปาล์มในสวนนี้เราสามารถนำไปต่อยอดให้ชุมชนได้ครับผม
ถึงแม้ว่าจังหวัดศรีสะเกษจะไม่ใช่แหล่งปลูกปาล์มน้ำมันขนาดใหญ่แต่เมื่อมีโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาเข้ามา ถือว่าเป็นการจุดประกายความคิดให้กับครูและน้องๆนักเรียนที่ทำให้พวกเขาได้เห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆที่มีอยู่แล้วในชุมชนของพวกเขาเอง แน่นอนครับถึงอาจจะเป็นสิ่งที่มีอยู่เดิมแล้วแต่เมื่อเราลงไปศึกษาก็ถือเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั่นเอง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้นั้นต้องอาศัยปัจจัยที่หลากหลายครับถือเป็นโอกาสที่ดีครับที่มีครูพี่เลี้ยงจากโครงการเพาะพันธุ์ปัญญามาช่วยชี้แนะแนะนำให้แนวทางจึงทำให้กระบวนการเรียนรู้ในครั้งนี้ไปสู่จุดมุ่งหมายได้อย่างมีระเบียบแบบแผนครับ
เพาะพันธุ์ปัญญาประกอบไปด้วยหนึ่งในเรื่องของจิตตปัญญา เด็กไม่จำเป็นต้องต้องเรียนรู้จากกระดานที่คุณครูสอนให้อย่างเดียว นะครับ เด็กสามารถเรียนรู้จากการทำงานจากการลงมือปฏิบัติ ที่ที่ได้ลง ร่วมกันทำงานภายในกลุ่มโดยมีคุณครูเป็นเป็นพี่เลี้ยงโดยไม่จำเป็นว่าคุณครูต้องบอกให้ทำหนึ่งสองสามหรือหันซ้ายหันขวาเหมือนแต่ก่อนแล้วเดี๋ยวนี้เด็กสามารถตัดสินใจเองได้ว่าจะไปซ้ายไปขวาหรือว่าจะทำอะไร นะครับนี่คือนี่คือสิ่งที่ประทับใจในโครงการแล้วก็เด็กเกิดปัญญาจริงๆจากการเรียนรู้ในลักษณะนี้นะครับผมมองว่าโครงการเนี่ยมีส่วนช่วยให้เด็กเด็กไทยแต่ก่อนเนี่ยนะครับโดยส่วนตัวผมมองว่าเป็นเด็กที่ เรียน แต่ก่อนเราเรียนนะครับเราเราเรียกว่าเด็กเรียนอย่างเดียว แต่พอผ่านโครงการนี้ไปเนี่ยนะครับเด็กเด็กได้ชื่อว่าเป็นคนที่เรียนรู้ เพราะว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยในระหว่างกระบวนการการทำงานตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเด็กได้ได้รับการเรียนรู้เต็มๆนะครับเกิดทักษะการเรียนรู้เกิดทักษะการสืบค้นเกิดทักษะการสื่อสารความสามัคคีภายในหมู่คณะนะครับการตรงต่อเวลาอะไรต่างๆนี่คือสิ่งที่เด็กได้
แม้ว่าต้นปาล์มจะรายรอบสถานศึกษาแห่งนี้มาแล้วเป็นระยะเวลาอันยาวนานกว่า หก ปี แต่ด้วยนักเรียนทุกคนไม่ได้เห็นถึงความสำคัญของปาล์มเพื่อนำมาศึกษาหรือเรียนรู้ใดๆ กระทั่งโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาได้ถูกนำเข้ามาสู่หลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนไพรบึงวิทยาคม จึงทำให้เด็กๆนักเรียนเริ่มเล็งเห็นถึงความสำคัญบางอย่างเกี่ยวกับปาล์มที่จะสามารถต่อยอดสร้างรายได้ให้กับชุมชนต่อไป ปาล์มน้ำมันที่ปลูกมีอายุ หก ปี และสามารถเริ่มให้ผลผลิตได้บ้างในบางส่วน แต่ก็ยังมีไม่มากเพียงพอที่จะนำไปแปรรูปเพื่อจำหน่ายอย่างจริงจัง เพราะปาล์มน้ำมันบางต้นก็ไม่ได้ให้ผลผลิตอย่างที่ควรจะเป็น เลยทำให้รายได้จากการปลูกปาล์มน้ำมัน ถือว่ายังน้อยมากเมื่อเทียบกับจำนวนพื้นที่ที่ใช้ปลูกในหนึ่งปี สวนปาล์มน้ำมันของโรงเรียนจะมีกระบวนการการจัดการทางการเกษตรต่างๆ ที่ซับซ้อนและพิถีพิถัน ดังนั้นทุกๆอย่างต่อจากนี้ไป จึงจะเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของนักเรียนในโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาที่เด็กๆจะต้องค้นคว้าและหาความรู้เกี่ยวกับการปลูกปาล์ม รวมไปถึงการลงมือปฏิบัติต่อการดูแลรักษาให้ต้นปาล์มแข็งแรงและเจริญเติบโต สามารถมอบผลผลิตให้ตรงไปตามเป้าหมายที่วางกันเอาไว้ กระบวนการอันซับซ้อนและเงื่อนปมแห่งปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างหลากหลายเกี่ยวกับการดูแลปาล์มจึงทำให้ภารกิจในครั้งนี้สร้างความสับสนและตึงเครียดต่อพวกเขา ทุกๆอุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติงานร่วมกันนั้นบางครั้งก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาภายในใจว่าโครงการที่ทำกันอยู่นี้หนักหนาเกินไปสำหรับวัยของพวกเขาหรือไม่
แรกๆก็สนุกมีกิจกรรมมีการอบรมแต่พอไปจริงๆแล้วเริ่มเครียดเริ่มทำงานต้องแบ่งกลุ่ม ทำงานต่างๆแบบที่แบบบางครั้งเราไม่เคยทำเราก็รู้สึก วิตกว่าเราจะทำได้ไหมงานต่างๆที่ครูมอบให้แบ่งเวลาก็ยังไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เวลาเสาร์อาทิตย์เพื่อนชวนไปไหนเราก็ไปไปเที่ยวไปอย่างนี้เดินห้างตากแอร์เย็นๆเราก็ไปครับ แต่พอเข้าปุ๊บเราเริ่มที่จะ ปฏิเสธเพื่อนแล้ว ว่าไม่ว่างนะคือ ครูนัด ครูให้ไปทำงาน เราก็ ก็ปฏิเสธเพื่อนไปเกือบทุกครั้งเพื่อนก็ว่าวันหลังถ้าไปไหนจะไม่ชวนแล้ว ครูนัดก็คิดตลอดครับว่า มาอีกแล้วหรอคือแบบอาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งมาเอง เรียนไม่มีวันหยุดเลย เราก็คิดว่า เป็นเด็ก ขนาดมต้นยังเรียนขนาดนี้แล้วถ้าไปมปลายนี่จะขนาดไหนไม่ใช่ว่าต้องกลับบ้านสองสามทุ่มเลยเหรอ ก็คิดไปเองเยอะมากครับ
ที่ไปลงข้อมูลนะครับไปลงข้อมูลแล้วก็โดนเขาไล่โดนเขาด่าบางทีหมาเขาไล่กัด ท้อไหมก็มีท้อบ้างครับเครียดแก้ปัญหาไม่ได้ก็ ไป ทำสมาธิครับก็มีบ้านก็มีห้องพระก็นั่ง นั่งสมาธิแล้วก็นั่งพอจิตใจสงบแล้วก็ไป ทำงานต่อครับต้องอดทนอยู่กับมันต้องปรับ สภาพอยู่กับมันให้ได้ครับโครงงาน
ที่ใดที่มีการทำงานร่วมกัน แน่นอนครับเราคงไม่สามารถที่จะหลีกหนีปัญหาหรืออุปสรรคที่เข้ามาได้ แต่นั่นก็คือบททดสอบครับในการที่การทำงานเป็นทีมนั้น จะเรียนรู้ร่วมกันในการแก้ไขปัญหาต่างๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอาศัยใจครับใจที่ยอมรับซึ่งกันและกันปรับทัศนคติของตนเอง ใจที่ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างกันและที่สำคัญครับต้องมีใจที่มุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ร่วมแก้ไขปัญหาอุปสรรคร่วมแรงร่วมใจเพื่อให้ผ่านปัญหาอุปสรรคที่เข้ามานั้นผ่านมันไปให้จงได้ครับ
ร่วมเพาะพันธุ์ปัญญาโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
เพาะพันธุ์ปัญญา โครงการแห่งกล้าพันธุ์แห่งการเรียนรู้ สู่กระบวนการคิดเพื่อเพิ่มทักษะในการสังเคราะห์แนวคิด จิตตปัญญาเป็นการตื่นรู้ด้วยตนเอง ผ่านอุปสรรคและเวทีแห่งการเรียนรู้ในชีวิตจริง รูปแบบของโครงการฐานวิจัย ตามแนวคิด ผลเกิดจากเหตุ ตัวแปรต้นนำผลมาสู่ตัวแปรตาม อันนำมาซึ่งประสบการณ์ในการทำงานร่วมกันของทั้งครูและนักเรียน และแน่นอนว่าทุกกระบวนการในการปฏิบัติภารกิจในโครงงานฐานวิจัย ได้ก่อให้เกิดช่องทางแห่งการเรียนรู้ร่วมกันขึ้นมา และทุกครั้งที่เกิดปัญหาในการทำโครงงานที่มีความละเอียดซับซ้อนเชิงการวิจัย อย่างเช่นโครงงานปลูกปาล์มน้ำมันของพวกเขาในครั้งนี้ ปัญหาที่ท้าทายต่างๆ ได้ถูกออกแบบเอาไว้ให้ทุกคนต้องแก้ไขอย่างมีสติ อาศัยหลักการของเหตุและผลเข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างผู้มีปัญญา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้ก่อเกิดขึ้นในตัวตนของครูและนักเรียน ที่พวกเขาต้องสังเคราะห์ทุกปัญหาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ด้วยตัวของพวกเขาเอง
คือเรา เราไม่รู้ว่าการทำโครงงานนี้ต้องเริ่มจากเริ่มต้นจากอะไรแล้วทำอะไรต่อเริ่มทำมากน้อยแค่ไหนแบบหาข้อมูลจากไหนบ้างเราเราไม่รู้อะไรเลยแต่ว่าเอาอารมณ์ที่เราเครียดและเก็บกดไปลงกับเพื่อนบ้างพ่อแม่บ้าง ด่าว่าเพื่อนบ้างยอมรับครับว่าเพื่อนโกรธมากตอนนั้นโกรธจนขนาดว่าหนึ่งอาทิตย์ไม่คุยกันเลยแต่มองหน้ากันเฉยๆแล้วก็เมินใส่กันไม่พูดกัน
ก็มีปัญหาที่ว่าอย่างเราต้องใช้คอมเยอะค่ะเพื่อนบางคนก็จะไม่ค่อยเก่งคอมเราก็ พอแบ่งงานกันเพื่อนที่ไม่ค่อยเก่งคอมก็จะทำมากไม่ค่อยได้ค่ะเรา มันจะมีเพื่อนที่เก่งคอมอยู่ไม่กี่คนในกลุ่มแล้วก็ต้องแบ่งงานเฉลี่ยให้ได้บางคนได้รับงานเยอะก็ว่า ให้เขาทำคนเดียวหรือเปล่าแต่ที่จริงเราก็ช่วยกันทั้งหมดนะคะ
ก็บางทีก็พากันมามาแล้วบางทีก็ไม่ได้งานนะครับมาเล่นกันก็พยายามแก้ปัญหาบางทีก็มีทะเลาะกันบ้างครับทะเลาะกันในกลุ่ม จนบางทีต้องแยก กลับบ้านกันเลยครับ
ในเวลาที่น้องๆมีปัญหาครูวิเชียรถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทที่สำคัญที่คอยให้กระบวนการเรียนรู้ของน้องๆขับเคลื่อนไปข้างหน้า เพราะว่าครูวิเชียรให้คำแนะนำปรึกษากับน้องๆอย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ถึงแม้ว่าบางครั้งจะมีปัญหาต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายก็ตาม แต่การได้เห็นน้องๆได้นำคำปรึกษาคำแนะนำที่ได้รับจากครูวิเชียรไปขบคิดไปแก้ปัญหาของพวกเขาได้ถือว่าเป็นแรงกระตุ้นครับเพราะว่าครูวิเชียรได้เห็นกระบวนการเรียนรู้ได้เห็นทักษะทางความคิดของน้องๆนี่เองถือเป็นการตอบโจทย์ของความเป็นครู ที่ได้สร้างนักเรียนที่มีคุณภาพสู่สังคมไทยของเราต่อไปครับ
คือถ้าผมรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเด็กทำโครงงานไม่เสร็จหรือว่าผลการทดลองไม่ได้ผลผมจะเรียกมาคุยนะครับหา เหตุและผลว่ามันเกิดเพราะอะไรนะครับถ้าไม่ได้จริงๆก็คือให้เด็กเด็กเด็กเปลี่ยนตัวแปรนะครับ จะไม่ยอมให้เด็ก เมคผลการทดลอง นักทำโครงงานนักวิจัยที่ดีมีอยู่อย่างเดียวที่คือที่เขายอมรับกันก็คือความซื่อสัตย์ ถ้าเราซื่อสัตย์ว่าได้ผลยังไง ไม่ได้ผลยังไง เราก็ต้องบอกไปตามนั้นเด็กทำโครงงานมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง หน้าบูดหน้าบึ้งใส่กันนะครับบางคนไม่เคยมาหาเพื่อนเลยนะครับวิธีการจัดการง่ายๆก็คือเรียกมาคุยกันทั้งห้าคน แต่ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องหาคนผิดนะครับเพราะไม่มีใครผิดอยู่แล้ว เราใช้บุคลิกภาพของแต่ละบุคคลนะครับผมว่าใช้บุคลิกภาพของแต่ละบุคคลก็คือ เด็กคนนี้ซนนะครับเอาเองเลยเองไปเก็บตัวอย่างนะครับเด็กคนนี้มีความคิดมีความเป็นผู้นำนะครับแจกแจงงานให้เพื่อนนะครับที่สุดแล้วหน้าที่นะครับหน้าที่หน้าที่ของเราก็เหมือนอะไหล่รถยนต์นะครับ ถ้าเราทำงานสอดประสานกันหมดนะครับรถยนต์ก็เคลื่อนได้ตราบใดที่ ผิดใจกันเครื่องยนต์อะไหล่ทุกส่วนผิดใจกันไม่ทำงานสอดประสานกันรถเคลื่อนไปไม่ได้นะครับงานไม่ประสบความสำเร็จก็เนื่องจากความขัดแย้งในกลุ่มนะครับเล่าให้เด็กฟังเล่าให้เด็กฟังว่าเราก็เหมือนรถยนต์นะครับเด็กจะเข้าใจ สุดท้ายแล้ว ผมมองว่าอะไหล่ทุกชิ้นถึงแม้แค่เป็นน็อตตัวเดียวนะครับถ้ามันหลุดออก รถก็วิ่งไม่ได้นะครับทำงานทำอะไรก็ทำไม่ได้ครับผม
เมื่อเราวางแผนให้เด็กทางทางที่เราวางแผนแต่ว่าพอพอเรานัดส่งงานหรือนัดดูงานหรืออะไรก็แล้วแต่เขาไม่มีงานมาส่ง ก็เราก็ต้องไปเช็คดูว่าเด็กเขามีปัญหาอะไรก็ต้องก็ต้องเรียกกลุ่มของของเรามามาคุยกันว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นเราก็ต้องเราก็ช่วยช่วยเด็กแก้ปัญหาโดยการให้รู้ปัญหาก่อนว่าปัญหาที่แท้จริงของเขาคืออะไรเขาไม่เข้าใจหรือเขาไม่มีอุปกรณ์หรือเขาไม่สามารถมาทำงานที่โรงเรียนได้เราก็ต้องแก้ปัญหาให้เขาให้ตรงจุดครับ
การวิจัยหลากหลายรูปแบบในทุกๆมิติของโครงงานฐานวิจัยการปลูกปาล์มน้ำมันตั้งแต่กรรมวิธีในการปลูกการดูแลด้วยปุ๋ยที่ต้องเรียนรู้ถึงสูตรของปุ๋ยชนิดต่างๆเพื่อนำมาทดลองหาบทสรุปที่ดีที่สุดสำหรับปาล์มน้ำมันเมื่อได้ผลผลิตจากต้นปาล์มออกมาแล้วกระบวนการคิดยังคงเดินหน้าต่อไปสู่การแปรรูปปาล์มน้ำมันเพื่อเพิ่มมูลค่าให้สูงมากขึ้นไปทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสิ่งที่เด็กนักเรียนมัธยมต้นในโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาของโรงเรียนไพรบึงวิทยาคมที่จะต้องฟันฝ่าภารกิจเหล่านี้ไปพร้อมๆกันกระบวนการคิดเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นมากมายระหว่างที่โครงงานดำเนินไปแม้งานฐานวิจัยการปลูกปาล์มน้ำมันในครั้งนี้จะให้ผลผลิตตรงตามเป้าหมายที่ตั้งกันเอาไว้มากน้อยเพียงใดหรือไม่ท้ายที่สุดสิ่งที่ครูและเด็กนักเรียนในโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาจะได้รับกลับเป็นดอกผลแห่งปัญญาจากการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันเพื่อผ่านพ้นภารกิจของโครงงานให้สำเร็จไปได้ด้วยสติปัญญาของพวกเขานั่นเอง
รู้สึกมีความ อดทนมากขึ้น มีปัญหาอะไรก็มาแชร์กับเพื่อนไม่เก็บไว้คิดคนเดียว มันก็ เอาความคิดเพื่อนมาใส่ด้วยไม่ใช่ ใช้แต่ความคิดของตัวเองถ้าเอาความคิดของเพื่อนมาใส่กับโครงงานเราด้วยอาจจะทำให้ผลงานของเรานี้สมบูรณ์แบบมากขึ้นครับ
ตอนแรกที่เข้ามาอยู่ในโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาใช่ไหมคะ คือมีความสนใจในการทำโครงงานแต่ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจว่าเพาะพันธุ์ปัญญาคืออะไรแต่เป็นคนชอบที่จะทำโครงงานอยู่แล้วเพราะว่าเป็นครูวิทย์ก็เลยขอเข้ามาทำ ค่ะขอเข้ามาทำ ขอขอเข้ามาร่วมในโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาแล้วสิ่งที่ได้ตามมาคือมิตรภาพ มิตรภาพที่ดีกับ ครูแกนนำที่ที่ร่วมกับโครงการเรา นะคะแล้วมันมิตรภาพสิ่งมิตรภาพเหล่านั้นมันทำให้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆตามมาอีกมากมายทั้งตัวครูทั้งตัวเด็กนักเรียน สำหรับ ตัวดิฉันนี่เปลี่ยนมากเลยคือจากคนที่ไม่ฟังคนอื่นเป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ค่ะ
โครงการนี้ได้เยอะนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย เป็นคนที่ ไม่ค่อยกล้าค่ะ ความกล้ามีน้อยก็ไม่ค่อยไม่ค่อยพูดค่ะ เป็นคนพูดน้อยนะคะ ไม่ค่อยกล้าแสดงออก แต่ว่าพอเข้าร่วมโครงการก็จะมีการอบรม ทั้งจิตตปัญญา ทั้ง อาร์ บี แอล ฝึกความคิดให้เราค่ะ เราก็ จะ มีกล้าแสดงออกมากขึ้น เวลา ไปอบรมมีการถามคำถามเราก็สามารถตอบได้ค่ะ
สำหรับโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาที่เราได้เข้านะคะเราได้เลยก็คือเราได้ความสามัคคีไม่ว่าการทดลองของพวกเราจะออกมา จะได้ผลมากได้ผลน้อยหรือไม่ได้ผลเลยแต่อย่างน้อยเราก็ได้ความสามัคคีในกลุ่ม เราช่วยกันทำงานเราไม่ทิ้งกันอยู่ด้วยกันจนเสร็จกลับบ้านดึกก็ดึกด้วยกันนะคะกระบวนการคิดเชิงเหตุผลก็จะทำให้เรารู้ว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราศึกษามาเนี่ย มัน มันที่มันเป็นผลออกมาเนี่ยเพราะมันมีเหตุทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมันจะมีผลตามมา กระบวนการคิดสังเคราะห์วิเคราะห์เชื่อมโยงและตรรกะก็คือเราจะใช้กระบวนการคิดต่างๆมาวิเคราะห์มาสังเคราะห์มาเชื่อมโยงเข้าสู่ความจริงอะค่ะ แล้วก็สามารถปรับตัว เข้าหาเพื่อนเข้าหาบุคคลรอบข้างได้ด้วย
ในการเรียนรู้ ของนักเรียนในปัจจุบันนั้น การเรียนรู้ของครูกับนักเรียนจะต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันฝึกปฏิบัติไปพร้อมๆกันจะได้ปรึกษาหารือระหว่างคุณครูผู้ที่จะจะชี้ทางแนะนำให้เขาเกิดองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นและนำเอาความรู้เหล่านั้นไปทำเรื่องที่เขาสนใจนักเรียนได้เรียนรู้จริงปฏิบัติจริงทำจริงประสบการณ์สร้างความกล้าเพาะพันธุ์ปัญญาสร้างความรู้
เมื่อทุกคนต่างร่วมแรงร่วมใจกัน ถือเป็นพลังแห่งการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ครับ รวมใจเป็นหนึ่งเดียว จึงทำให้โครงงานการจัดการปาล์มน้ำมันของน้องๆจากโรงเรียนไพรบึงวิทยาคมในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงลงได้ ได้เห็นรอยยิ้มของความสุขของความสำเร็จของพวกเขาที่ได้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ มาจนถึงเส้นชัยของโครงงานในการศึกษาในครั้งนี้ครับ
แม้ผลจากงานฐานวิจัยของเด็กๆในครั้งนี้จะต้องอาศัยระยะเวลาอีกหลายปีถึงจะสามารถกล่าวได้ว่าการปลูกปาล์มน้ำมันในพื้นที่บริเวณโรงเรียนและชุมชนผ่านกระบวนการในโครงงานฐานวิจัยการปลูกปาล์มน้ำมันจะสามารถแตกดอกออกผลนำมาซึ่งประโยชน์ทางเศรษฐกิจชุมชนได้จริงหรือไม่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วโดยทันทีหลังผ่านพ้นโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาไปได้อย่างบริบูรณ์นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางความคิดและความเชื่อมั่นในหลักของเหตุและผลที่เพาะพันธุ์ปัญญาได้ส่งมอบกล้าพันธุ์ที่แข็งแกร่งเอาไว้ในประสบการณ์ของทั้งครูและเด็กนักเรียนทุกคน
ผลลัพธ์ของการเพาะพันธุ์ปัญญาส่งผลต่อเยาวชนเมล็ดพันธุ์เล็กๆเหล่านี้สร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในตัวของพวกเขาทางการเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิต การจุดประกายความคิดสติปัญญาอันนำไปสู่การเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพของสังคมอย่างสมบูรณ์ต่อไปในอนาคตสัปดาห์หน้ารายการแทนคุณแผ่นดินตอนพิเศษเพาะพันธุ์ปัญญายังคงมีเรื่องราวของเมล็ดพันธุ์ดีๆมาให้ติดตามชมกันต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ